สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับออมทออโต้นะคะ วันนี้นะคะออมมีรถหรูนะคะ สไตล์ผู้บริหารมาแนะนำอีกหนึ่งคัน คันนี้เพิ่งหลุดจองมาสดๆร้อนๆเลยสำหรับคันนี้นะคะเป็น Honda Accord ค่ะ ได้เป็นเครื่อง 2.4 ตัว EL ได้รถปี 2018 ค่ะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 559,000 บาท คันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง 9,700 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันเลยว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ในส่วนของด้านหน้าก่อนเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟหน้า Full LED ค่ะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กระจังหน้าได้เป็นโครเมียม ตัดกับตัวรถสีขาวสวยๆแบบนี้เลย ในส่วนของด้านข้างนะคะ ไม่มีร่องรอยการเบียดหรือชนเลย โครงสร้างเดิมๆเลยนะคะ ในส่วนของตัวล้อนะคะ ได้เป็นล้อแม็กอัลลอยนะคะ two-tone ปัดหน้าเงาได้ยางมิชลินปีใหม่ๆ ไปให้ใช้งานเลยนะคะ ในส่วนของกระจกนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถ กระจกพับข้างพับและปรับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้พร้อมใช้งานเลย นี่คันนี้ได้กระจกแท้เดิมทุกบานเลยนะคะ มือเปิดนะคะได้เป็น Smart Entry นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดในตัวรถกันเลยนะคะ ว่าได้อะไรกันบ้าง ในส่วนของภายในคุมโทนไปด้วยสีดำนะคะ ตรงคอนโซลด้านหน้านะคะ ตัดด้วยลายไม้สวยๆแบบนี้เลย พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ค่ะ มี cruise control มี paddle shift นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับปุ่ม Engine Start จะอยู่ฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้จะ control เครื่องเสียงได้นะคะ ไม่ว่าจะเพิ่มเสียง ลดเสียง รับสายวางสายได้ ควบคุมได้ตรงตัวพวงมาลัยเลยนะคะ คันนี้จะได้เป็นหน้าจอ touch screen เดิมจากโรงงานเลย ระบบแอร์ได้เป็นออโต้นะคะ แล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้ คันนี้จะได้เป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ ในส่วนของตัวเบาะนะคะ คันนี้จะได้เป็นเบาะหนังค่ะ สีดำนะคะ เบาะคู่หน้าพับและปรับไฟฟ้านะคะ สภาพภายในสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในห้องผู้โดยสารกัน คันนี้เราแถมม่านบังแดดไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตัวเบาะนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดเช่นเดียวกัน ได้เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำเดิมๆจากโรงงานเลย มีแอร์ตู้หลังมาให้2ช่องแบบนี้เลยนะคะ พื้นที่ด้านหลังนะคะ ดูจากคลิปได้เลยว่ากว้างมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของด้านท้ายกันเลยนะคะ ไฟท้ายนะคะ ได้ไฟท้ายแบบ LED ค่ะ แล้วก็ตัวโลโก้นะคะ หรือว่าตัวอักษรยังอยู่ครบเลย มาพร้อมกับกล้องมองหลังให้อีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเก็บของกันเลยนะคะ ห้องเก็บของนะคะ พื้นที่ด้านหลังกว้างๆแบบนี้เลย เราสามารถเอามือเอื้อมมาหยิบของได้นะคะ พื้นที่ด้านหลังกว้างมากๆเลย ยางอะไหล่แม่แรงยังอยู่ครบนะคะ แถมไปให้เลยนะคะ แล้วก็ หัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยแงะหรือว่ารอยไขเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆเลย นี่ ดูจากคลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวสิ่งสุดท้ายนะคะ ที่ออมจะพาไปดูก็คือในส่วนของห้องเครื่องนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในส่วนของห้องเครื่องกันเลยว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ อันนี้คือสภาพห้องเครื่องเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะคะ แล้วก็ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านแบบนี้เลย ไม่มีรั่วไหลหยดซึมเลยนะคะ สภาพใหม่ๆแบบนี้เลย หัวน็อตหรือว่ารอยเม็ดอาร์ตนะคะ ยังคมแบบนี้เลย หัวน็อตนี่ไม่มีรอยขยับเลยนะคะ นี่สภาพสวยๆ ดูได้เลย ในส่วนของฝากระโปรงนะคะ แผ่นฉนวนกันความร้อนยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แล้วค่ะ แล้วก็ตามมอกยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เช่นเดียวกัน นี่ สำหรับคันนี้นะคะเป็น Honda Accord ค่ะ ได้เป็นเครื่อง 2.4 ตัว EL นะคะ ได้รถปี 2018 ค่ะ คันนี้เลขไมล์วิ่งไป 123,000 กิโลเท่านั้นนะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 559,000 บาท คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 9,700 กว่าบาทนะคะ ตลอดอายุสัญญาเลยไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยสักบาทนะคะ ทางบริษัทมีการจัดไฟแนนซ์ทุก 77 จังหวัดนะคะ หากพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0834428762 นะคะ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เลยนะคะ ก่อนจากกันนะคะ ออมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากออมอีกนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ออมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ